เป็นการนับสต็อกแบบอัปโหลดรูปภาพนะคะ เข้ามาที่สต็อกค่ะ เพิ่มนับสต็อกค่ะ กดเข้ามาตรงอัปเดตสต็อกด้วยรูปค่ะ สามารถดาวน์โหลดเทมเพลตได้จากตรงนี้นะคะ ถ้าเลือกเทมเพลตก็จะมีให้เลือกค่ะว่าเราจะเลือกเป็นอะไรบ้าง อย่างเป็นวัตถุดิบค่ะ เลือกเข้าไป แบบนี้ได้ค่ะ กดดาวน์โหลดค่ะ แค่นี้ไฟล์ก็จะดาวน์โหลดขึ้นมาค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถเขียนในมือในนี้เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเอามาดาวน์โหลดได้ที่ระบบสต็อกค่ะ ถ้านับสต็อกก็คือเพิ่มรูปเข้าไปค่ะ มีแจ้งเตือนให้การตรวจสอบข้อมูลนะคะ ตรวจสอบว่าตรงตามที่เราเขียนหรือเปล่าค่ะ นี่ตรงตามที่เราเขียนนะคะ กดบันทึกค่ะ ก็จะมีประวัติขึ้นมาว่าเรามีการนับสต็อกขึ้นมา 7 รายการค่ะ โชว์ประวัติค่ะ ก็คือจะมีว่าเราปรับขึ้นสต็อกขึ้นเท่าไหร่ มีปรับลดไหมอย่างเงี้ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ